อ๋อ
<laughs>
เรื่อยๆค่ะสบาย
เออ
โอ้แสดงว่ามีคนเข้ามาเยอะใช่ไหม
เรื่อยๆนี่คือมีคุยมีคุย
ๆโอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นก็สบายๆค่ะเพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าจะต้องคุยกับใครจะมีใครเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม อ่
อ่ะ
คิดขนาดนั้น
ถามทีละคนเลยเนาะกับข่าวกับกึ้งก่อนละกัน
าอาทีเคลียร์ทีละคน
เฮ้อ
กึ้งกับเจนนี่อะไรยังไงเราเป็นมือที่สาม
กับคุณกึ้ง
โอ้ยเกรซไม่ใช่แน่นอนค่ะแล้วเกรซก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องไปแบบเป็นมือที่สามเกรซขออยู่สบายๆดีกว่าเกรซไม่ได้
เออ
อืม
โฟกัสเรื่องความรักเลยอะค่ะ
อ่า
อืม
ใช่
ได้คุยกับพี่กึ้งบ้างไหมคะเพราะว่า
แต่พี่กึ้งคือรู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
กับกึ้งอะฮะ
รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
คุยกับพี่กึ้งไหม
อืม
อืม
ครับตั้งแต่เป็นข่าว
ก็คุยกันนะคะก็คุยกันปกติอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็เป็นพี่น้องกันปกติ
อืมได้ไปเคลียร์เขาไหมคะกับฝั่งนู้นว่าเขาจะยังไง
เออ
อ๋อไม่ได้เคลียร์หรอกค่ะเกรซว่าเขาน่าจะเข้าใจเกรซว่าทุกคนอ่านข่าวก็ได้จะเข้าใจว่ามันเป็นกระบวนการของข่าวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
หลายๆคนเชื่อครับเกรซว่าเราเป็นมือที่สามจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบมีคนไปตามเกรซแต่ว่าเกรซก็แบบเรื่องที่จะให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้นะ
อ๋อตอนนั้นเกรซอีเวนต์คราวที่แล้วใช่ไหมคะอ๋ออีเวนต์คราวที่แล้วนี่เกรซต้องไปทำงานต่อจริงๆค่ะแล้วก็ไม่ได้ทราบเลยว่าแบบว่าจะมีการขอสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ได้ตั้งใจหนีเพราะยังไงเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เป็นดารากับเป็นนักข่าวอย่างเงี้ยไงมันก็ต้องเจอกันอยู่แล้วมันจะหนีกันไปยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้หนีแน่นอนค่ะ
อืม อ่า
แต่ไปกินข้าวกับพี่กึ้งจริงใช่ไหม
รู้
อะไรนะคะ
ไปกินข้าวกับพี่กึ้ง
เคยไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพราะว่าเราเหมือนกับทำเหมือนกับพี่กึ้งก็มีส่วนช่วยในการทำโปรเจกต์อันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับรายการของพี่แหวนแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม เออ
ข่าวแบบนี้จะต้องลดระยะความห่างกับพี่สองมาหน่อยหนึ่งไหม
รู้
เกรซว่าก็ดูตามความเหมาะสมอะค่ะเราไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมานั่ง คิดมากคิดนู่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยเอาสบายๆดูตามความเหมาะสมดีกว่า
อืม ได้คุยกับกึ้งเรื่องข่าวไหมคะ
อะไรนะคะ
ได้คุยกับกึ้งเรื่องข่าวไหมคะ
ก็คุยค่ะก็มีคุยกันบ้าง
เขาว่าไงบ้าง
ก็เขามีแบบเหมือนขอโทษที่ทำให้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าก็เป็นเหมือนกับเขาก็เป็นคนในกระแสข่าวที่แบบว่ากำลังมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ รู้สึก
พี่เกแต่ก็แบบมีข่าวลงว่าเราก็กำลังคุยกับไฮโซ คนเดิม
ขุนพล อิสสระ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ค่ะ <laughs> อ่ายังไงคะ
อ่ะข่าว ขุนพลล่ะคะอิสระเป็นไงบ้างตอนนี้
<laughs> ไม่ถึงว่าค่ะ
กับขุนพล
ไม่ค่ะก็คุยค่ะรู้จักค่ะ
อืมคุยนี่คือคุยศึกษา
เขามาจีบไหมคะ
ทีละคนทีละคน
เออ
เขามาจีบไหมคะ
อะไรนะ เกรซจะบอกเลยว่าเกรซไม่ได้มองว่าใครมาจีบอะค่ะก็มองว่าเขามาทำความรู้จักกันเราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
อืม อืม แต่ก็
ไม่ว่า
อืม
ยอมรับว่าคุยแต่ก็ยอมรับว่าคุยกับคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ
จะเป็นใครก็ตาม ใช่ค่ะ
เรียกว่าศึกษาได้ไหมคะกับขุนพล
ืม
เรื่อยๆดีกว่าก็คุย
แต่สนิทเป็นพิเศษใช่ไหมครับกับคนนี้
สนิทค่ะ
ตอนนี้วินหรือยังคะพี่เกดคนนี้
อะไรนะคะ
มาวินหรือยังคะตอนนี้
ไม่มีใครมาวินยังไม่มีใครแบบมาวินอะไรไม่ได้คิดว่าใครจะมาจีบจะมาอะไรต้องเป็นใครอะไรยังไงอย่างที่บอกไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบอ๋อฉันสวยเลือกได้อะไรขนาดนั้นสบายๆค่ะก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน
โอ้ย อืม
เรียกว่าคุยเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ถูกต้องไหม
อะไรนะคะ
คุยเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์
พัฒนาไหมต้องรอดูค่ะอะไรก็ไม่แน่นอนแล้วเกรซก็แบบว่าปัจจัยค่อนข้างหลายอย่างตอนนี้ถ่ายละคร2เรื่องแล้วก็มีธุรกิจแล้วก็มีรายการ
อืม
See You Face Off ตอนนี้แบบว่าเดือนหนึ่งไม่มีวันหยุดเลยอย่างเงี้ย
อันนี้เขา
เกดคะตอนนี้สนิทกันกี่เดือนแล้วคะ
รู้จักกันมาก็ประมาณ5 เดือนได้แล้วมั้งคะ
เขาโทรหาเราบ่อย
ประมาณนั้นอะไรนะคะ
เขาโทรหาเราบ่อย
โอ้เอางั้นเลยเหรอ ก็โทรค่ะโทรปกติ
เขาเป็นคนน่ารัก
เขาเป็นคนใจเย็น มากๆค่ะ แล้วเขาเป็นเหมือนเป็นเจนนะเป็นแบบเป็นผู้ชายที่เป็นค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตาม
ค่ะ
ดู
รับส่งไหมคะตามรับส่ง
มีบ้างค่ะ
อืมดูเหมือนขุนพลจะมีลุ้นที่สุดเนาะ
อืม
เหรอ
ไม่ไง
<laughs> ก็แหมก็เชียร์กันขนาดนี้ เรื่อยๆค่ะ สบายๆ
แต่มีอะไรเราก็ปรึกษาเขาได้ใช่ไหมคะ
อืม
ปรึกษาได้ค่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างเป็นคนใจเย็น เป็นคนแบบเป็นคนละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นคนเก่งด้วยทำงานเก่งอะไรเงี้ย
เขาตรงสเปคเราเลยไหมคะ
เรียก
เกมไม่มีสเปคค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขุนพลสนิทสุด
ค่ะ สนิทค่ะ
ที่สุดไหมคะ
สุดสุดไหมไม่รู้สนิทค่ะ รู้แค่สนิทสนิท
คนเดียวเนาะคนเดียว
ค่ะค่ะ <laughs> อุ้ยถามเยอะกดดัน
เรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมเนาะ
อะไรนะ
ดูเนื้อหอม
หอมปะ <laughs> ไม่ค่ะ เรื่อยๆค่ะ สบายๆ
มีโอกาสเจอที่บ้านเขาบ้าง
อะไรนะคะ
ที่บ้านครอบครัวเขาอะไรมีโอกาสเจอกันบ้าง
ยังเลยค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอในวันเกิดเขาแค่นั้นเอง
แบบนี้เรียกว่าศึกษาดูใจได้ไหมคะพี่
อืม
อย่าพึ่งเลยดีกว่าเรียกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทอย่างนี้ละกันค่ะ ใช่ เราอายุเท่ากันก็มีอะไรก็คุยแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้เกรซก็บอกแล้วคอนเซปต์เดิมใครไม่ได้ก็รอไปก่อน
อืม
เออ
รอไปก่อน ใครรีบก็ไปก่อนเลยอย่างเงี้ยใช่เราไม่รีบเราไม่รีบ
อ้าว แล้วถ้าขุนพลรีบทำไงอะเกส
ก็ไปก่อนไง ตามคอนเซปต์
โอ้ยเชิดใส่อ่ะ
ไอ้ก็ใส่เหรอโอ๊ยเลิศ
ไม่เชื่อใจไม่เชื่อใจพูดเล่นพูดเล่นก็สบายสบายค่ะ ถ้าเราวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่ามันใช่เราพร้อมที่จะบอกทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อย่างนั้นเองเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้องอาศัยความ แน่นอนนิดนึงก็ดูกันนานๆนิดนึงเพราะว่าเกรซก็อายุเริ่มเยอะแล้วอ่ะมันก็แบบมันก็ไม่ได้เกรซไม่ได้อยากที่จะเล่นคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเล่นๆไปเรื่อยๆ ถ้าคนไหนที่เรามั่นใจก็คือมั่นใจอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเรายังไม่พร้อมยังไม่ถึงเวลามัน ก็ไว้ก่อนไม่จำเป็นจะต้องรีบ
อืมคือจะเปิดปุ๊บแต่งปั๊บ
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น เรื่องแต่งงานนี่อีกยาวค่ะสำหรับเกรซ
อืมโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเตอร์หน่อยนะคะแค่
อุ้ยแต่ขุนพลหล่อเนาะ